ค่ะหลังจากที่ ทำความสะอาดผิวหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาบำรุงผิวหน้ายามค่ำคืนกันนะคะ ก่อนนอนขั้นตอนแรกของพิมเนี่ยก็จะใช้เป็น lip conditioner นะคะ เพื่อที่จะดูแลริมฝีปากให้นุ่มนวลยามค่ำคืน แล้วก็ที่สำคัญเป็นการเลี่ยง ปากขาดตรงนี้ถ้าใครเคยนะคะ บางทีปากแห้งมากตอนเช้าตื่นมาพอหาวปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นแผลทันทีพิมก็เป็นบ่อยมาก เสร็จขั้นต่อมานะคะ ก็ใช้โทนเนอร์ โทนเนอร์ตัวนี้ใช้ของลังโคมนะคะ ปกติก็จะเทลงบนฝ่ามือเลยนะคะ ตรงๆ แล้วก็ ใช้ตบแบบนี้ ลงไปบนผิวหน้า แล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริม พัดในการช่วยให้ซึมเร็วขึ้นนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้ไปเนี่ยก็จะมีสามทางเลือกด้วยกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนจะทำแบบไหน อย่างแรกก็คือใช้มาร์คสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของคิวรอน จริงๆก็ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่ชอบ อันนี้ก็จะแยกเป็นส่วนด้านบนของใบหน้าแล้วก็ด้านล่างของใบหน้าเองก็เคยใช้นี้มาแล้วก็นับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ค่ะ และแถมยังมีแบบว่าซื้อเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นในราคาหนึ่งบาทที่วัตสันด้วย ถ้าเกิดใช้อันนี้ก็หลังจากที่ลงโทนเนอร์เสร็จแล้วอาจจะตามด้วย eye gel นิดหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็แปะด้วยอันนี้ไปแล้วก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับคืนนี้ หรือ step เป็นแบบที่สองก็คืออาจจะใช้เป็น เครื่องใช้เครื่องนวดแบบนี้นะคะ เพื่อบำรุงและดูแลผิวตอนกลางคืนเราก็คือใช้ตัวเซรั่มที่มันมากับเครื่องนวดนี้ค่ะ แล้วก็บีบเซรั่มลงบน นิ้วแล้วก็แปะห้าจุดบนใบหน้านะคะ แล้วก็ใช้เครื่องนวดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หรือว่าจะเป็นแบบทาครีมที่เราทากันอยู่ทุกวันนะคะ step ก็จะเป็นตามนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือทา eye คือพิมจะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด อย่างสำหรับตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคืนจะต้องทาทุกอย่าง เราอาจจะเลือกคืนนี้อยากทาตัวนี้คืนนี้อยากทาตัวนี้ วันนี้มีตรงไหนที่เราอยากจะดูแลพิเศษเปลือกตา ขอบตาดำตามีริ้วรอยหรืออะไรเงี้ยนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่ามีริ้วรอยก็จะใช้เป็นตัวนี้ Eye Smooth ของ Skin Doctor ถ้าเกิดว่าขอบตาคล้ำก็ใช้เป็นตัวนี้เป็น Eye Circle ของ Skin Doctor นะคะ อย่างคืนนี้เนี่ยพิมก็จะใช้เป็นตัว Eye Smooth นะคะ เพื่อ ลดริ้วรอย บนรอบดวงตา ก็ใช้นิดหน่อยพอค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่ารอบดวงตาเรา พื้นที่นิดเดียวนะคะ ใช้ประมาณเท่านี้ แล้วก็ใช้สองนิ้วแล้วก็แตะ ออกนะคะ ค่อยๆ แล้วก็หลับตา ให้ซึมสักนิดก็พอนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแตะจนมันซึมหมดแล้วค่อยเลิก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการดึงผิวหนังเรามากเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่ามีจุดหรือรอยด่างดำอะไรนะคะ อาจจะใช้ spot treatment อย่างตอนนี้ spot treatment ใช้ของลางโคมนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็มีกังวลนิดหน่อย มีพอดีเป็นสิวเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีจุดตามนี้ ใช้น้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะเลย นิดหน่อยเท่านั้น ปลายบางๆ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยนี้นี้เป็นของ บี เอส ซี นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยให้หน้าเราตรงนี้กระชับเรียวขึ้น ก็จะใช้กดหนึ่งปั๊ม แล้วก็นวดเป็น ขึ้น โดยใช้แบบนี้นะ ช่วยยกกระชับใบหน้า สำหรับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ ทาครีมตัวนี้ชื่อ เอช ดี ไว้นะคะ เป็นช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใส สำหรับตอนนั้นคือบางทีตอนช่วงระหว่างวันเราโดนแดดมากนะคะ แต่นี้เนี่ยใช้แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ ก็ทา ปลายนิดหน่อยเท่านั้นเอง ช่วย ภายใต้ ครีมบำรุงที่เราต้องทาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมลงไป เบาๆ นี้ก็เวลาที่เห็นทาอย่างนี้เนี่ยใช้แค่ปลายนิ้วแล้วก็ลอยๆอยู่บนผิวเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการดึงอะไรอย่างเงี้ย โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ทาครีมบำรุงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นครีมบำรุงธรรมดา อันนี้เนี่ย Rebirth เป็นครีมรกแกะที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยใช้มา เพราะจริงๆเคยใช้ของออสเตรเลียเงี้ยมาหลายยี่ห้อมาก อันนี้จะเป็นอันที่ทำให้ผิวไม่มันหลังจากที่ทาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้กระปุก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แต่ตอนนี้ใช้ไปจนจะหมดอยู่แล้วค่ะ ก็คือไปซื้อกระปุกใหม่มาแล้ว แต่บังเอิญว่ามีคนรู้จักที่ไปออสเตรเลียแล้วก็กลับมาแล้วก็ซื้อ อีกยี่ห้อหนึ่งมาให้เหมือนกันมากเลย ก็เดี๋ยวพอหลังจากที่ใช้แล้วนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันว่ายี่ห้อไหนที่เดียวกัน ปกติมันก็จะไม่ค่อยงกไม่ค่อยหวงครีมนะคะ คือจะทาเต็มที่ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยคือไม่กลัวหน้ามันอยู่แล้วนะคะ กลัวแต่ว่าจะแห้งเกินไป ปกติจะทามาถึงลำคอแล้วก็ตรงช่วง บนของหน้าอกนี้ด้วยนะคะ ก็ทาเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ลอยๆ ไม่ไม่ดึงผิวนะคะ ปกติหลังจากที่ทาเอ่อ eye cream แล้วเนี่ยก็จะปล่อยรอบดวงตาให้ eye cream ก็ทำงานไปนะคะ ครีมอื่นๆที่ทาก็คือจะเว้นรอบดวงตาเอาไว้ แล้วก็มาถึงช่วงหน้าอกด้วย แล้วก็จะพัดนิดนึงนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้เนี่ยได้รับการแนะนำมาจากลูกพี่ลูกน้องนะคะ ตอนแรกเนี่ยได้รับมาเป็น ของฟรีตลับเล็กแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ สี่หรือ ห้ามิลลิลิตร ข้างในก็จะเป็น ไข่คาเวียร์อย่างเงี้ยนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆ เราก็ใช้ปลายนิ้วปลายเล็บอะไรของเราเนี่ยค่ะสะกิดขึ้นมาแตะจุดละสองไข่ แล้วก็นวดลงไปบนใบหน้าเราเนี่ยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นคาเวียร์ ผัดทองอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ทานแล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะ ก็เลย ไปถอย กระปุกใหญ่มา อีกหน่อยก็จะตักจากกระปุกใหญ่ลงใส่ในกระปุกเล็กนะคะ แล้วยังไงก็จะมาอัปเดตให้ฟังด้วยเหมือนกันแล้วกันว่า หลังจากที่ใช้ไปเยอะหน่อยแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แต่ที่ผ่านมาสามอาทิตย์ก็รู้สึกว่า ดีทีเดียว หน้าผิวก็จางใสนะคะ นี่ก็ง่ายๆ ค่อยๆ ทีละแอเรีย หน้าผาก แก้มข้างซ้าย ที่ละสองเม็ดนะคะ ช่วงแรกใช้ผิดใช้เม็ดเดียว แล้วคิดเอ๊ะ ทำไมหน้าเราใหญ่หรือเปล่า เขาแนะนำ เม็ดเดียว แต่ทำไมเราทารู้สึกมันไม่พอที่จริง ไปรู้มาตอนที่ได้กระปุกใหญ่มาว่าต้องใช้จุดละสองเม็ดก็คือสิบเม็ดต่อครั้ง อันนี้จะใช้เฉพาะกลางคืนอย่างเดียวนะคะ ใช้บำรุงกลางคืนอย่างเดียว เรียบร้อยแล้วค่ะ การดูแลผิวหน้าตอนคืน ถ้าเกิดใครที่ชอบใช้แป้งฝุ่นทับก็สามารถลงแป้งฝุ่นทับได้นะคะ แต่ถ้าปกติแล้วทาอย่างนี้แล้วนอนต่อได้เลยก็โอเคค่ะ ดีค่ะ และงั้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลผิวนะคะ แล้วก็ไว้เรามาเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ